อีกเทคนิคหนึ่งที่เราสามารถนำมาใช้กับการทำงานของ Copilot ได้ เราเรียกกันว่า Output Format ครับ ซึ่ง Output Format เนี่ยจะทำให้เราสามารถกำหนดรูปแบบของข้อมูลที่จะตอบกลับมา ให้เราสามารถนำไปใช้งานต่อได้สะดวกขึ้นครับ เพราะถ้าสังเกตรูปแบบการตอบของ Copilot เนี่ยจะเป็นในลักษณะของข้อความพูด หรือเป็นรายการในบางครั้ง ซึ่งถ้าต้องการเราสามารถกำหนดรูปแบบตายตัวของผลลัพธ์เราได้ครับ ในรูปแบบทั่วไปเราสามารถกำหนดให้ Copilot สร้างคำตอบในรูปแบบดังนี้ได้ หนึ่ง แบบข้อความ ซึ่งเป็นรูปแบบมาตรฐานที่เราจะเห็น Copilot ใช้งานบ่อยๆ เหมือนกับ Copilot เป็นคนพิมพ์ตอบข้อมูลมาให้เรา สอง รายการ ที่ทำให้ข้อมูลสามารถอ่านง่ายขึ้น สาม ตาราง ที่สามารถเปรียบเทียบข้อมูลได้ง่าย และสามารถนำไปใช้งานต่อเป็นไฟล์ Excel ได้ด้วย ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดเราต้องการที่จะเตรียมข้อมูลสำหรับเทรนพนักงานภายในเกี่ยวกับเทศกาลต่างๆในประเทศไทย เช่น เทศกาลสงกรานต์ เทศกาลยี่เป็ง เทศกาลลอยกระทง โดยให้ทำการเปรียบเทียบเรื่องของเวลา เรื่องของความสำคัญ หรือกิจกรรมต่างๆ เราก็สามารถที่จะให้ตัว Copilot สร้างตารางออกมาให้เราได้ครับ ตัวอย่างแบบนี้สามารถเขียนได้เป็นพรอมต์ครับ สร้างตารางเทียบรายละเอียดงานเทศกาลต่อไปนี้ สงกรานต์ ลอยกระทง ยี่เป็ง โดยระบุช่วงเวลาที่จัดงานในปีนั้น กิจกรรมหลักและความสำคัญของเทศกาลในพื้นที่ จากนั้นกดส่งและก็รอคำตอบครับ นั่นแหละครับ เราจะเห็นว่าผลลัพธ์ของเราออกมาเป็นในรูปแบบของตารางที่สามารถดูได้ง่าย และสามารถกดไปแก้ไขต่อบน Excel ได้ด้วยครับ ซึ่งก็จะสังเกตเห็นว่านี่เป็นอีกหนึ่งวิธีที่อำนวยความสะดวกให้กับเราได้มากเลยครับ เพราะในหลาย ๆ ครั้งเราต้องมีการ Copy เอาตัวข้อมูลที่ Copilot ตอบมาให้เราเนี่ยเอาไปใช้งานต่อ ซึ่งถ้าเกิดตัวรูปแบบของข้อมูลออกมาเป็นรูปแบบเดียวกันกับที่เราจะเอาไปใช้งานต่อ อย่างเช่นรูปแบบตาราง ก็จะอำนวยความสะดวกและลดงานของเราได้เยอะเลยครับ และนั่นก็คือพื้นฐานที่จำเป็นสำหรับพวกเราในการนำตัว Microsoft Copilot ไปใช้ในการพัฒนาตัวธุรกิจการท่องเที่ยวของพวกเรากันนะครับ ในที่นี้พลหวังว่าเทคนิคต่างๆที่มีอยู่ในคอร์สนี้จะทำให้เรานำตัว Copilot ไปใช้ในการสร้างคอนเทนต์ ในการช่วยวางแผน ในการช่วยคิดไอเดียต่างๆ ให้กับธุรกิจของเราได้มากขึ้น สำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณมากที่ได้มาเรียนในส่วนของตัวคอร์สพัฒนาทักษะด้าน เอ ไอ เพื่อใช้ในธุรกิจการท่องเที่ยวของเรากัน วันนี้พล ธีรเศรษฐ์ ชิพัชชาเดช ขอลาไปก่อนครับ พบกันในโอกาสหน้าครับผม